สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ ฮ.แฮม FunFun อีกแล้วนะคะ วันนี้ จะมาเที่ยวที่หาดชาลา
หาดทาราที่
หาดที่
ท่าศาลา
ท่าชาลา
จังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปชมดูวิวกันเลยค่ะ
Hey girls, do you know what time it is? It must be party time. Here we go. 여긴 summer. 지금 radio 켜 흘러나오는 favorite song. Hey, turn it up. 뜨거운 리듬 이끄는 대로
จะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอยู่ไปเอาแว่นก่อนลืมแว่น โอเค ตอนนี้ได้แว่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ลงไปเล่นน้ำเลยนะคะ ไปด้วยสิพี่เบล
เรากำลังจะเดินทางไปที่ทะเลกันค่ะตอนนี้
ใช่
เอ๊ะ แต่ว่า ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าตรงที่พี่เบลดีกว่า แต่ว่าจะถอดตรงนู้น
ทะเลที่นี่สวยมากเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ท่านผู้ชมนึกว่าจะเป็นหินนะคะ แต่ไม่ใช่ โหแน่ไงน้องโฮมี่มาแล้ว มันคือทราย นี่
ทรายที่นี่นุ่มไหม
นุ่ม นุ่มดีมาก โอเค อยู่ไปลงน้ำกันเลยนะคะ ดูวิวอีกรอบหนึ่งไหม กำลังจะลงน้ำแล้วนะคะ ลงไปแล้วน้ำเย็นจัง น้ำเย็น พี่เปล เล่นกันไหม
เล่นเล่น
เดี๋ยวพี่เบลไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ได้เลย เดี๋ยวขอตัวมาเปลี่ยนชุดก่อนนะ แล้วค่อยมาเล่นด้วยกัน
โอเค อยู่
ตอนนี้ให้แฮมเล่นไปก่อนเนาะ
ก่อน โอเค อยู่ นั่งตรงนี้นะ นั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวมาเล่น โอเคไหม
โอเค
รอพี่เบลอยู่ตอนนี้ <laughs>
ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอหมูแฮมกำลังเล่นน้ำ
ยังไม่ไป
กันอยู่นะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศกันก่อน ที่นี่คือหาดทารานะคะ ที่ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ใครนะคะสนใจนะคะ ช่วงปิดเทอมหรือช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้ บรรยากาศดีมากค่ะ นี่คือโฮมมี่นะคะ โฮมมี่ของเรากำลังเล่นทรายอยู่ค่ะ
พี่เบลแต่งตัวเสร็จได้ยังอ่ะ
โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะ
เดี๋ยวดูวิวอีกรอบอีกเหรอ
ใช่ รีวิวที่นี่สวยไหม
สวย
น้ำก็ใสมากเลยนะ
ใช่
แฮมอยากมาอีกหรือเปล่า
อยากมาอีก
Hey girls. Do you know what time it is?
อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะคะ จะ ได้เป็นกำลังใจให้แฮมทำคลิปใหม่ๆนะคะ
It must be party time.
บ๊ายบาย
Here we go.
บ๊ายบา ย